ริชชี่เหรอ
ลิดลิดรออีกรอช้างรอเรือสระอีรอช้าง
คู่ผสมนะครับ รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ รายการ Toyota Super Series สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สนามที่ สาม นะครับ สิบหก นะ รอบ สิบหก นะครับ วันนี้ ฟานฟานจะเป็นผู้เสิร์ฟก่อนนะครับ เซตที่หนึ่งนะครับ ศูนย์เท่ากัน หนึ่งศูนย์ ฟานฟานกับริชชี่ขึ้นนำก่อนครับ สองศูนย์ สามศูนย์ ฟานฟานจากโรงเรียน badminton บ้านทองหยอดนะครับ ริชชี่จาก เจ พี Academy นะครับ เจอกับบ้านทองหยอดนะครับ หนึ่งสาม
คนเรา อันนี้คือ ตั้งใจเรียก
มันยังเขินๆกันอยู่เขินกันอยู่
แม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
มีเขินๆแม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เคยเล่น
ไม่ได้ซ้อมไม่หมดคือไม่
สองสาม
พี่ก็ต้องคุยกับน้องด้วย
แต่แต่ก็มาดูว่า มาดูแล้วมาดูว่ามันโอเค อันนี้มันไม่ได้ตีไม่ได้มันเขินไม่เห็นไม่รู้ว่ายังไงจะเอาไงอะไร
สามเท่า
บอกตรงนี้มือยึดตรงนี้มือหวด หวดทั้งวันตรงนี้ นี่โตทุกวัน
ปวดทั้งวันยังไม่นิ่ง
รู้ไม่มีใครอยาก
ยังยังแน่นอยู่
สี่สาม
เซนดีเซนดี แต่ double มันไม่โอเคเล่น double ไม่ นี่งานแรกเลย ยังมีเขินๆอยู่ตีเลยท้ายเลย
สี่เท่า
ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่หนึ่ง
ห้า
ชวันกรบุญยรัตพันธ์จากทีมไทยแลนด์
สี่
กับชัญญาสริชัยนันทาจาก อี ซี badminton ผู้ตัดสินคุณพีรพงษ์จารุมณี
ห้าเท่า หกห้า
คนมีทีมแบบเป็นตัวประกัน
ไม่ถูกตี
คนคนบอกไม่ตั้งใจเสร็จเป็นโซ่นะ
เกมนี้เริ่มมีแบบ
เจ็ด ห้า
เราตั้งใจแล้วค่ะ
แปดห้า
นักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันรอบเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ
หก แปด
นักกีฬาที่จะลงแข่งขันรอบเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่แม่แกบอกไม่แกบอก มันบอกไม่เล่นแล้วบอกไม่เอา จะร้อง ผม
เก้าหก
โอ้
สิบหก เจ็ดสิบ
ไม่ได้ แปดครับ เออได้ครับผมพูด
สิบเอ็ดเจ็ด พักครึ่งเซตที่หนึ่งนะ
มีแถบมาแล้วหนึ่งเม็ดนะ เนี่ยไปนั่งนับที่มีกี่มีกี่เม็ดบนเจ็ดสิบสอง
แปดสิบสาม สิบสี่แปด
ไม่สู้เลยครับ
สิบห้าแปด รายการโตโยตี้เอ้ยรายการโตโยต้ายูธซูเปอร์ซีรีส์สองพันยี่สิบสี่นะครับสนามที่สาม จัดขึ้นถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ
ไม่มีเหยื่อไปเหยื่อ ไม่มีความพูด ไม่รู้ไม่รู้เห็นมันบอกเปล่า
เก้าสิบห้า สิบสิบห้า สิบเอ็ดสิบห้า
เสือกเสือกอ่านหน้าหน่อยหน่อยไง
สิบสองสิบห้า
อยาก
สิบหกสิบสอง
ใช่
สิบเจ็ดสิบสอง สิบสามสิบเจ็ด สิบแปดสิบสาม ออฟ สิบเก้าสิบสาม fanfan กับริชชี่นำอยู่นะสิบเก้าต่อสิบสาม สิบสี่สิบเก้า สิบห้าสิบเก้า ยังไม่อิ่ม
โอ้โห
สิบหกสิบเก้า
อืม โอ้โหพี่ อ่า
สิบเจ็ดสิบเก้า
นำมาตั้งเยอะนะ
สิ อืม สิบแปด สิบเก้า อืม ยี่สิบ สิบแปด
สนามที่หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
ฟานฟานกับนิชนิชชี่
สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่สอง
นิชชี่ขึ้น game point นะครับ
วรันธรรัตนาวิสุทธิ์จากบ้านทองหยอด กับปริยกุลสุวคุณกำธรจากเกตแก้ว
ยี่สิบเอ็ด สิบแปด นะครับ
ผู้ตัดสินคุณวิทยาตุ้มพิมาย
จบเซตที่หนึ่งนะครับ ฟานฟานลิชชี่ชนะไปก่อนนะครับ หนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับ วันที่แปดนะครับฟานฟานกับคีกี้นะครับ เดินทางไป ทำการแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ รายการของ ดับเบิลยู เป็นรายการของ International นะครับ บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เก็บคะแนน Ranking ของเยาวชนโลกนะครับ ยายาลายานะ อินโดนีเซีย ซึ่งปีที่แล้วฟานฟานกับกิกกี้ก็ เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปีที่แล้วนี่เราเป็นรุ่นน้องครับ แต่ปีนี้จะเป็นรุ่นเต็มรุ่นนะครับ
ขอให้มันตาแซ่จิวจากไกโนล่า มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ
เต็มรุ่น อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีครับ
มันตาแซ่จิวจากไกโนล่า ขอให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ
เปลี่ยนไปใช่ไหม โอ้ย
มันดีครับ
ถามคุณพ่อว่าใช้เน็ตอะไรทำไมมันภาพมันใสจังเลยอ่ะ
ครับ เน็ตธรรมดาเนี่ยครับ
ฮะ
<laughs>
เน็ตกี่เครื่องเนี่ยต่างแยกกันสองเครื่อง
แยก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 ซิม
เออ
อันนี้เราเราตี พันเจ็ด
ฮะ
ถ้าใช้ทั้งปี
เหรอ เห็นภาพใสกิ๊กเลยผมว่าเน็ตแรงว่ะ
<laughs>
เน็ตแรง
สนามที่สอง ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
เซตที่สองนะครับศูนย์เท่า
สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่สาม มันตาแซ่จิวจากไกโนล่า กับดวงรดานันทยาจากสปีดบายเนียนพงศ์ ผู้ตัดสินคุณรัตนมนเหลาไทย
เท่าไหร่นะ
สนามที่สอง
สองศูนย์
ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่สาม
สองที่ไหนนะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
fanfan แซ่จือจากแกนูล่า กับตุลดานันทิยาจากสิริบายเมืองคง
โอ้
หนึ่งเท่า
ผู้ตัดสินคุณณัฐกมลเหล่าไทย
สอง
มันไม่สูงอ่ะ
หนึ่งฮะ
ลิชี่มันตกยาก
อะไร สามหนึ่ง เอาลง สองสาม สี่สอง
อืม ทำไมถึงแค่ฝาก
เป็นโรคอะไรอ่ะ
นิสัย อะไรเป็นโรคอะไรเป็นอะไร
แค่ฝากแค่นี้ไม่ได้
ให้กินแล้วยังจะมานี่อีก
ห้าสอง หกสอง ยิ้มทำไมอ่ะ ไม่ นิกกี้นิกกี้ยิ้ม
ไม่รู้
สามหก เจ็ด สาม แปด สาม
อืม
สี่ แปด
อืม
ห้า แปด อ่ะ
อ๋อคือไม่มองลงมาพี่
เก้าสี่ เมื่อกี้นึกว่าตกลงใต้เน็ต
อืม
ห้า เก้า
ไม่สูญเสียเลย ไม่มีอ่ะไม่มีลั่นไม่มี แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของผม
สิบ ห้า
โอ้โห แต่มันต้องยอด
สิบเอ็ด ห้า พักครึ่งเซตที่สองนะครับ
คนอื่นตีเนี่ยตีไม่มีการเสิร์ฟผมพูดไม่ เราตีเรายังรู้เลยว่าเสิร์ฟ
นี่จะเป็นรายการ Toyota Super Series สนามที่สามนะครับ
เราวันไหนเสิร์ฟไม่ไม่ก็ลั่น
ที่จังหวัด
ธรรมชาติลูก
สุราษฎร์ธานีนะครับ
ลูกผมยังไปได้ไม่เสิร์ฟผมไม่เสิร์ฟ
ซึ่ง จะมีทั้งหมดสี่
โดด
สนามนะครับ ในการ
ลั่นหลอน
ใช้ในการเก็บคะแนนสะสมรวมนะครับ แล้วก็คัดเอาอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบหกนะครับ ไปทำการแข่งขันในสนามที่ห้านะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ สนามที่สี่จะจัดขึ้นที่ โคราชนะครับ เซ็นทรัลโคราชนะครับ
คุณไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกซื้อเลยว่า
ของวันฟานก็จะลงแข่งขันในรุ่น
แค่ก้าวมันลงไปอ่ะแค่มันต่ำแล้วมันต่ำนิดนึงแค่นั้น
อายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับ
ไม่ใช่โดด
หญิงคู่แล้วก็คู่ผสมนะครับ
มันจะสู้กันต่อต่อไปได้
หญิงคู่คู่กับกิกี้นะครับ คู่ผสมคู่กับริชชี่นะครับ จาก เจ พี Academy สิบเอ็ด ห้า นะครับ fanfan กับริชชี่นำอยู่นะครับ สิบสอง ห้า สิบสาม ห้า
รีบมาก
สิบสี่ห้า หกสิบสี่ แล้วผู้หญิงแข่งกี่โมง
พรุ่งนี้ห้าโมงครึ่ง
เอ้าวันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่เอา ไม่เอา
สิบห้าหก
ผมนอนลงไว้เนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มเลย อันนี้ นั่น
สิบหกหก พรุ่งนี้สิบโมง
ห้าโมงครึ่ง
ไปเที่ยวเกาะสมุย
ไปยังไงอ่ะ
โอ้เขาไปเรือไง ไปเครื่องเหรอ
มันก็มีเครื่องนะ
มี จากสุราษฎร์ไปอ่ะไปไป
อืมมันเก่งปา
ไป
ลูกไปดูหุ้นแข่งของ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดนะครับฟานฟานริชชี่นำอยู่นะครับ เออ
เหรอ เหรอ เหรอ
แปดสิบเจ็ด
อ้าว
เก้าสิบเจ็ด สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ดนะ
เจ็ด
โอ้อีกแล้ว สิบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเอ็ด เอ้ยสิบแปดสิบ
สิบแปดสิบ อ่ะ เห็นไหมฟันสูงไม่ชอบตก ตกตรงหัว
สิบเก้าสิบ ยี่สิบสิบ ฟานฟานกับริชชี่ขึ้น match point ครับ ยี่สิบเอ็ดสิบนะครับจบเซตที่สองนะครับฟานฟานกับริชชี่นะครับชนะสองต่อศูนย์เซตนะครับ
ครับหาข้าวกินก่อน
เข้า ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ยิงคู่นะครับรุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับฟานฟานกับ <coughs> กิกี้นะครับก็ ลงสนามในวันพรุ่งนี้ครับ
ณัฏฐ์วรินสมานราษฎร์
อันนี้จะเป็นรายการ Toyota Youth Super Series สองพันยี่สิบสี่นะครับสนามที่สามนะครับจัดขึ้นที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับระหว่างวันที่เจ็ดถึงระหว่างวันที่สองถึงเจ็ดกรกฎาคมนั้น วันที่แปดนะครับฟานฟานกับกิกี้นะครับเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ รายการ บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับ International ติดตามรับชมด้วยนะครับ
สนามที่สี่
วันนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
การแข่งขันเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเจ็ด ปีแมตช์ที่สี่
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ทิพย์จิราไตรวิจิตรวรกุลจากบ้านทองหยอด กับพัทรินเอี่ยมวารีศรีสกุล จากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานี ผู้ตัดสินคุณพงศิษฐ์ ตั้งรัตนากร